เป็นไงจากถามน้องถามแบบว่าเด็กแบบว่าน้องใหม่หน่อยเป็นยังไง
ก็ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยต้องเติมพลัง
อืม อื
<laughs> ก็เลยต้องเติมพลังด้วยการมาที่งาน
ม
ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ เพราะว่าต้องมาหาของกินเพื่อเพิ่มพลังค่ะ
ใช่ครับก็เป็นจังหวะแหละครับอย่างผมเองในฐานะที่เราเป็นนักแสดงแล้วก็ทำงานอยู่ในวงการมาแบบ10กว่าปีเนาะเราก็รู้สึกว่าตัวงานต่างๆที่เข้ามาครับพอบทบาทมันมีความหลากหลายเราก็ยินดีจะทำแต่ว่าพอหลังจากละครมันจบอะครับทุกเรื่องเนี่ยที่เหลือมันเป็นกำไรแล้ว เราก็คาดหวังว่าถ้าเกิดเปรียบเสมือนคนอื่นเขาทำงานเนี่ยการที่ได้เลื่อนขั้นมันคือแบบได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เงินเดือนขึ้นใช่ไหมครับแต่อย่างของผมเนี่ยพวกเราก็จะแบบ ถ้ามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นมีงานจ้างเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกำไรในการทำงานมากกว่าใช่แต่เราก็ไม่ได้มองว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ จุดสูงสุดของผมนะผมไม่ได้ตั้งเอาไว้อย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดมันได้เยอะอะไรเงี้ยก็ดีใจเราก็อยากได้ใช่ครับก็เป็นจังหวะ
เห็นแฟนคลับมารอเยอะแยะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ก็ดีใจครับอย่างของรอนเองก็ ถ้านับจาก AF ก็คือผมอายุ18เนาะจนตอนนี้แบบ16ปีแล้วครับ อย่างแฟนคลับที่ตามมาจากรายการอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็ชื่นใจตลอดเวลาแหละเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า วันหนึ่งถ้าเกิดเราอยากตอบแทนอะไรเขาได้คงอยากจะทำผลงานดีๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมอะครับอันนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนของผมส่วนแฟนๆละครนะครับในทุกๆเรื่อง ที่ดูแล้วชอบผลงานเราก็ต้องขอบคุณด้วยก็เป็นส่วนที่สนับสนุนเราอยู่แล้วครับ ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณแบบชื่นใจชื่นใจ
อย่าร้องไห้
จ๊ะจ๋าเป็นไงบ้าง
ไม่หรอก
จ๊ะจ๋าเป็นไงบ้างตอนนี้มีแฟนคลับแล้วมีแบบตอนนี้คนเรียกอึ่งเรียกจ๊ะจ๋า
เรียกอึ่งค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูอึ่งกับพี่เพิ่ม แล้วก็ทุกๆตัวละครในพรหมลิขิตค่ะ
ครับ ผมลิขิต
ก็ ถือว่าเหมือน เราก็ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จ ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ตอนแรกเราคาดหวังไหมว่าจะมีกระแส feedback กลับมาขนาดเนี้ย
โหไม่ได้คาดหวังค่ะ ก็ ไม่กล้าคาดหวัง แต่ว่าพอ feedback ออกมาก็รู้สึกว่าเหมือนตื้นตันค่ะตื้นตันใช่
อืม
มันเกินที่เราคาดไว้เยอะมาก
อย่างเรื่องนี้ถ่ายทำค่อนข้างนานพอออกมาเป็นแบบหายเหนื่อยเลยไหมคะ
หายเหนื่อยเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกก็กดดัน
อา
เพราะว่าด้วยความที่เป็นละครฟอร์มยักษ์ด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนทุกคนให้การรอคอยกับละครเรื่องนี้มากใช่ก็
อืม
ตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า แต่ว่าพอผลตอบรับออกมาในด้านบวกก็รู้สึกว่า ดีใจค่ะ
อืม
เห็นเพิ่งไปไหว้ขอพรกันมากับพี่เบลล่ากับเบลล่าเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็สายก็คือเขาเรียกยังไงนะครับจริงๆคืออย่างที่บอกไปครับเราละลายพฤติกรรมกันน่ะด้วยการทำบุญ บังเอิญเป็นจังหวะด้วยครับพอเราทำงานด้วยกันแล้วก็พอมีเวลาว่างอย่างเงี้ยก็สมมติชวนกันไปไหว้พระชวนกันไปแบบขอพรเพื่อเสริมกำลังใจมากกว่าใช่ก็อยากให้แบบว่าเรตติ้งแบบเราเอา2ตัวเลยไหมเออเอา2ตัวอยากให้มันขึ้นไปถึง2ตัวถ้าเป็นไปได้นะครับก็ฝากแฟนๆละครทุกคนด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเหลืออีกถ้านับจากวันนี้ครับก็เหลืออีกประมาณ4ตอนสุดท้ายแล้วมันก็จะมีปมของตัวละครปมของบทต่างๆที่เดี๋ยว
ใช่อ่ะ
ทุกคนจะได้รับรู้กันว่ามันจะเข้มข้นแบบไหนครับผม
รอนคะแบบใกล้ตอนสุดท้ายแล้วแบบ
ใช่ครับ ครับ
spoil ได้ไหมว่าเราสองคนจะแบบ คู่กันไหม
<laughs> ยังไงยังไง
ยังไงดียังไงดี
เอา
คือผมบอกเลยว่า ผมได้เป็นตัวละครที่มีข่าวลือออกมาเยอะมากบอกว่าเฮ้ยเราปลอมตัวมาเป็นลูกพญานาหมื่นมาตามหาความรักแท้บางคนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเนี่ยเขาต้องมาคู่กับอึงล่าสุดมีไปคู่กับพี่จ้อยด้วยก็คือใช้คู่กับทุกคนเลย
พูดกับทุกคน
คือจริงๆอะครับมันก็จะมีถ้าเฉลยมันจะหมดสนุกอะ ก็เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนเราไปติดตามดูว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงหรือมันมีอะไรที่มันจะผิดแผกแบบว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าเหลือแค่ 4ตอนเองนะครับ
ใช่จะแบบว่า
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวมีเรื่องราวเกิดขึ้นระหว่างครับ
แต่ทุกสี่ตอนที่จะได้เห็นนี่ก็คือมันจะมีแบบความเซอร์ไพรส์ทุกตอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็น4ตอนสุดท้ายที่เข้มข้นมากๆใช่ค่ะเนื้อเรื่องจะค่อนข้างเยอะนิดนึงอยากให้ทุกคนได้ติดตาม
ใช่ครับ ใช่มันก็จะมีปมเรื่องของการจับคัมภีร์กฤษณกาลีนะครับของแม่พุตานของแม่การะเกด
แล้วก็ย้อนไป
แล้วก็จะมีเรื่องของ คู่นะแม่หญิงแพรจีนจะเป็นยังไง เมียพระราชทานจะเป็นยังไงนะความสัมพันธ์ต่างๆจะเป็นยังไงและการพลัดพรากการจากลาของตัวละครแต่ละอันอะไรเงี้ยคือมันมีปมอยู่ใน4ตอนเนี้ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ประเด็นของแม่กลิ่นด้วย
ใช่
แบบซ่อนอยู่ใน4ตอนเนี้ยคือเข้มข้นมากไม่อยากให้พลาดเลยสักตอนเดียวครับผม
ฝากละครฝากผลงานกัน
จ้าฝากก่อน
อ๋อค่ะก็
จ้ากันนะ
ฝากละครพรหมลิขิตด้วยนะคะเหลืออีก4ตอนสุดท้ายค่ะวันจันทร์ถึงวันพุธ สองทุ่มครึ่ง ค่ะก็ใกล้จะจบแล้วอยากให้ติดตามกันเยอะๆค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีละคร
ใช่ อืม
เรื่องก็รักมันปักใจทางช่อง 3เหมือนกันค่ะก็อยากฝากให้ติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
นะ ครับ ครับผมนะก็ของรอนก็เหมือนกันครับก็ฝากแฟนๆนะครับกับละครเรื่องพรหมลิขิตครับเหลือ4ตอนสุดท้ายเข้มข้นแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องครับช่อง3เหมือนกันเรื่องร้อยเล่มเกมออฟฟิศนะครับตอนนี้ก็คือจะ on air ในPrime TV ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวรู้สึกจะมีคนกระซิบมาว่าเดี๋ยวอาจจะได้มา on air ทุกคนได้ดูกันเต็มๆในช่อง3ก็เป็นอีกบทบาทที่ค่อนข้างไกลตัวผมเหมือนกันครับก็ฝากไว้พรหมลิขิตแล้วก็ร้อยเล่มเกมออฟฟิศครับผม